เอาเลยเอาเลยตะกร้าเลย เอาไปแล้วเอาตะกร้า ลากเลยลากเลย
สวัสดีครับฟ้าใสฟาร์มเชอรี่สีทองชัยนาทนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูอาหารของหอยเชอรี่สีทองอีกชนิดหนึ่งนะครับ เรียกว่าต้นขี้กาหรือแตงโมผีนะครับ ไม่ทราบว่าเรียกถูกหรือเปล่านะ เพราะว่าเห็นเขาบอกบอกกันว่าแบบเนี้ย ก็เลี้ยงมาปีกว่าแล้วยังไม่ไม่รู้เลยว่าใบแบบเนี้ยมันกินได้ พอดีมีเครือข่ายนะครับเขามาซื้อหอยไปเลี้ยงเขาก็โทรมาบอกว่า ต้นขี้กาเนี่ยหอยชอบกินนะครับ แล้วกินหมดเลย ก็เลย เห็นแต่ก็เห็นแล้วละแต่ว่าไม่รู้ว่ามันกินได้เห็นใบมันแบบมันไม่น่าจะกินได้อะ ก็เลยเก็บไปทดลองนะครับ ก็โชคดีแถวนี้มันมีเยอะ ก็ขับรถไปสำรวจไปเรื่อยว่าตรงไหนมีเยอะนี่อยู่หน้าวัดเขาตะพะอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทนะครับ ฟาร์มฟ้าใสก็จะอยู่ตรงข้ามหน้าวัดเลยนะครับ ใครสนใจมาดูงานก็เชิญได้นะครับ มาถึงเขาวัดเขาตะพะได้ก็ ใกล้ใกล้ ฟาร์มฟ้าใสและที่เห็นไกลๆนั่นคือสวนนกนะครับ เขาพลองนะครับ นี่เราก็เก็บใส่รถไปนะครับ ก็เก็บแหนไปด้วย เจอตำลึงแล้วเก็บตำลึงนะครับ เจออะไรเราก็เก็บไปว่าหอยเรากินเยอะ ครับ เหนื่อยกับการหาอาหารหน่อยนะครับ นี่เอามาทดสอบเอาไว้ในบ่อแล้ว ทดสอบหลายๆบ่อหลายๆจุดนะครับ เขาก็กินกันหมดนะ พอเช้ามานี่ก็ไม่ไม่ไม่เหลือ นะครับ ไม่เหลือแล้วก็ไม่มีหอยตายด้วยนะครับ ก็เราช่วยช่วยเราทุ่นเรื่องของอาหารไปได้เยอะนะครับ ก็ถือว่าโชคดีไปได้อาหารเพิ่มอีกชนิดหนึ่งนะครับ ก็ลองไปสำรวจดูนะครับ รอบๆบ้านอ่ะมีไหมผมว่าน่าจะมีนะเพราะส่วนใหญ่มันจะขึ้นกันเยอะ มันเป็นไม้เลื้อยอ่ะพวกเนี้ยนี่ดูตัวลงตัวเล็กเกาะเกาะกันให้เต็มไปหมด ครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามากดติดตามเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับทางช่องวัดใสนะครับ วันนี้ก็สวัสดีเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ